วันนี้เราไปชมสวนดอกกระหล่ำกันค่ะ โอ้โห น่าทานใช่ไหมคะ ออกดอกขาวเลย โอ้ย ดอกใหญ่ๆ เวลาเราเอามาทำผัดใส่กุ้งหรือ เอ่อ ลวกจิ้มน้ำพริกใช่ไหมคะ ดอกใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็ไม่มีตำหนิเลย เขาปลูกในภูเขานะคะ ก็จะไม่มีตำหนิไม่มีแมลงมารบกวน ปกติแล้วก็จะมีหนอนใช่ไหมคะ แต่ต้นนี้ไม่มีค่ะ แล้วเขาก็เริ่มตัดแล้วช่วงนี้ ดอกสวยๆ อร่อยค่ะ เอามาผัดกับ เอ่อ กุ้งนะคะ ใครที่ชอบทานกะหล่ำก็นี่เลยค่ะ เคยเห็นต้นหรือยังคะ เป็นแบบนี้นี่เอง กะหล่ำนี่เขาใช้เมล็ดเท่านั้นนะคะที่ปลูก ใช้อย่างอื่นไม่ได้เลย เขาจะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดเท่านั้น ต้นงามๆ ปลูกใส่กระถางบ้านเราก็ได้นะคะ แต่เขาเนี่ยชอบอากาศเย็นๆ จะเจริญเติบโตได้ดี กะหล่ำดอกหรือกะหล่ำต้น ต้นแน่นๆแบบนี้ แค่เห็นก็สวยงามเป็น